หน่วยวิทยาศาสตร์น่ารู้ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง อากาศมีตัวตน แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนนั้น คุณครูมีปริศนาคำทายมาทายเด็กๆด้วยนะคะ อะไรเอ่ย อยู่รอบตัวเรา แต่เรามองไม่เห็น เวลาเราหายใจเข้า เวลาเราหายใจออก ก็มีสิ่งนั้นเข้าและออกผ่านจมูกของเรา อะไรนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก คำตอบก็คือ อากาศนั่นเองค่ะ ที่คุณครูบอกไปช่วงต้นคลิปแล้วใช่ไหมคะ ว่าวันนี้เราเรียนเรื่องอากาศมีตัวตน บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ อากาศจะมีตัวตนได้อย่างไร วันนี้คุณครูมีคำตอบค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าในภาพคืออะไร ใช่แล้วค่ะ นี่คือลูกโป่งนะคะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะ ว่าการที่เราจะทำให้ลูกโป่งขยายใหญ่ขึ้น ต้องทำอย่างไร ใช่แล้วค่ะ เราต้องเอาอากาศเข้าไปในลูกโป่ง การที่เราจะทำให้ลูกโป่งขยายใหญ่ขึ้น ก็ขึ้นอยู่กับอากาศที่เราเอาเข้าไป ถ้าเราเอาอากาศเข้าไปมากๆ ก็อาจจะทำให้ลูกโป่งแตกได้นะคะ วันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมการทดลองมาฝากเด็กๆด้วย จะมีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างนั้น ไปดูกันเลย วัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้ในการทดลองนะคะ แก้วน้ำ ชามใส่น้ำ เด็กๆไม่ต้องใส่เต็มนะคะ การทดลองของเราก็คือ เราจะเอาแก้วน้ำกดลงไปในน้ำ เด็กๆคิดว่าน้ำจะเข้าไปในแก้วได้หรือไม่ เด็กๆลองคาดเดาคำตอบไว้นะคะ ไปทดลองกันเลย เอาแก้วน้ำวางลงไป ค่อยๆกดลงไปนะคะ เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าเกิดอะไรขึ้น เด็กๆลองไปทดลองดูนะคะ ได้ผลเป็นยังไง อย่าลืมอัดคลิปมาให้คุณครูดูด้วยนะ จากการทดลองเด็กๆเห็นไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น เราจะเห็นว่าน้ำไม่สามารถเข้าไปในแก้วได้ เพราะว่าในแก้วมีอากาศที่ดันไม่ให้น้ำเข้าไป จึงสรุปผลการทดลองได้ว่า หนึ่ง อากาศมีตัวตนและสัมผัสได้ สอง อากาศมีน้ำหนัก และ สาม อากาศต้องการที่อยู่ ต่อไปเป็นกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ ใบกิจกรรมที่สี่ สีเทียน คำชี้แจง ให้เด็กๆทำเครื่องหมายถูกด้านล่างของภาพที่เหมาะสมกับสภาพอากาศ และทำเครื่องหมายกากบาทด้านล่างของภาพที่ไม่เหมาะสมกับสภาพอากาศ กิจกรรมจบแล้วเด็กๆเก่งมากๆ